สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตลอสแอนเจลิสเลเกอร์กันหน่อยนี่วันนี้ยืดอกได้วันนี้ทีมเราชนะนะ วันนี้เลเกอร์เราเนี่ยเหมือนเจอชุดที่ลงตัวเหมือนที่ผมบอกไว้ในเทปก่อนนะ ผมว่าแม็กคริสตี้เนี่ย น่าจะเป็นส่วนผสมที่ลงล็อกและ วันนี้นะครับลอสแอนเจลิสเลเกอร์ก็ยืนยันจะใช้ชุดเดิมต่อไป austinreaves แม็กคริสตี้ lebronjames ลุยฮาชิมุระ anthonydavis เจอกับ sacramentoKings คิงเนี่ยก็ถือว่าเป็นของแสลงของ Lakers อยู่หนึ่งทีมนะ เจอกันเนี่ยไม่ค่อยชนะหรอกพวกเขามักจะทำได้ดีกว่านะครับ แต่เปิดเกมมาเนี่ยวันนี้เลเกอร์เล่นได้ดีนะครับ dearonFox มักจะเป็นตัวแสบของเลเกอร์ วันนี้เอาแม็กคริสตี้ไปประกบติดไปไล่เกาะไล่สิงทำให้ฟ็อกเนี่ยเดินเกมได้ไม่สะดวก แล้วก็แต้มเนี่ยจะไปตกที่เดมานิดนึง แล้วก็ฟ็อกมา run อยู่ตอนท้าย ส่วนเลเกอร์เนี่ย austinreaves ผมบอกแล้วนะ 5-6 เกมก่อนบอกแล้วว่าผมคิดถึง austinreaves มาก เพราะมันไม่มี playmaker ไม่มีคนเจาะตีโซน austinreaves เล่นดี AD เล่นดีทำให้ quarter แรกเนี่ยเลเกอร์ออกนำไปก่อน 37-28 เป็นฟอร์มที่ดีมากๆ เข้าสู่ quarter ที่ 2 นะครับลอสแอนเจลิสเลเกอร์เนี่ยไม่ได้มีดาวเด่นช่วยกันเล่นนะ austinreaves ลุยฮาชิมุระ เลบอน AD ทำคนละลูก 2 ลูกลูก 2 ลูก แต่ว่าฝั่ง sacramentoKings เนี่ยอดีตเด็กปั้นของเราอย่างมาริกมังเนี่ยเล่นดีมาก ทะลุทะลวงเข้าหาห่วงทำแต้มเป็นกอบเป็นกำ พา sacramentoKings ตีเสมอ แล้วก็พลิกแซงลอสแอนเจลิสเลเกอร์แล้วก็เลเกอร์เนี่ยก็ยังช่วยกันเล่นอย่างต่อเนื่องเก็บแต้มมา เก็บเรื่อยๆอ่ะจนเลเกอร์เนี่ยจบครึ่งแรกนำไปก่อน 62-58 นะครับ เข้าสู่ quarter ที่ 3 เนี่ยลอสแอนเจลิสเลเกอร์เนี่ยก็ยังช่วยกันเล่นได้ดีมาก วันนี้การกระจายบทบาททำได้ดี คนที่เด่นๆเนี่ยเป็นท่านผอ anthonydavis คอยเก็บวงใน คอยกินแต้มวงใน ส่วน sacramentoKings เนี่ยก็dearonFox เดินเกมไม่สะดวกเนอะก็เป็นซาโบนิตได้แต้มมานิดหน่อย จบ quarter 3เนี่ยเลเกอร์นำ86-80 เป็นเกมสนุกนะ เกมเบียดคู่คี่สูสีกันตลอด เข้าสู่ quarter ที่ 4 ก็ยังสูสียันท้ายเกมเลย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมาโดน austinreaves ยิง 3 แต้ม austinreaves เข้ามา floater เดวิด mismatch เก็บแต้มวงในยิงระยะกลางทำให้เลเกอร์เนี่ยได้ run อย่างต่อเนื่อง เขาพาเลเกอร์นำสูงสุดที่ 16 คะแนนในท้ายเกม ก่อนที่เลเกอร์จะปิดเกมชนะด้วยสกอร์ 113-110 นะครับ เป็นหนึ่งในเกมที่น่าประทับใจของ Lakers นะ วันนี้เกม rebound บอล Lakers ทำได้ดีกว่า 53-43 ทุกทีเจอคิงจะมีปัญหาจุดนี้ การบล็อกทำได้ดีมาก 10 ครั้งคิง 7 ครั้ง แล้วก็ turnover Lakers แค่ 10 ครั้ง ส่วนคิงเนี่ย 15 ครั้ง แล้วม้านั่งสำรองที่เป็นปัญหาของเลเกอร์มาตลอดทั้งฤดูกาล วันนี้จงภูมิใจ มานั่งสำรองตัวสำรองของ Lakers กดไป 30 แต้ม Kings ได้แค่ 19 คะแนนเท่านั้น และ Lakers ก็ได้แต้มจาก turnover สูงถึง 22 คะแนน และท้ายเกมเราบีบให้ Sacramento Kings เสีย turnover ติดๆกัน จน Lakers กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดี ลูกโทษที่ยิงไม่ค่อยดี วันนี้ยิงอยู่ 83% Second Chance วันนี้กินเรียบ เก็บไปทั้งหมด 18 คะแนน Kings ได้ไป 6 คะแนน เรียกว่าวันนี้อะไรก็ดีสำหรับ Lakers มาดู 5 ประเด็นในหลังเกมนะครับ ประเด็นแรกเนี่ย Man of the Match ในใจผมนะ วันนี้ต้องเป็นท่านผอ. Anthonydavis เท่านั้น ทุกทีเนี่ย anthonydavis เวลาเจอ domantassabonic เนี่ยจะมีปัญหา จะเหมือนงูเหลือมเชือกกล้วย สู้ไม่ค่อยได้ แพ้ทางบาสยุโรปซาโบนิสมันเป็นพวก forward ที่มันหนักนะผมว่า domantassabonic เนี่ยเป็นคนที่ผม underrate นิดนึง ผมมองข้ามนิดนึง พอผมไปดูสารคดีใน Netflix เนี่ยผมเริ่มเห็นการทำงานหนักของเขา การเติมอาวุธตลอดความแข็งแรงที่เจ้าตัวมี ไม่แปลกใจแล้วว่าที่เจ้าตัวจะมีผลงานที่ดี แต่ว่าวันนี้ ท่านผอเราดีมากๆ ท่านผอเนี่ยมี 21 คะแนน 19 rebound 4 assist 3 steal แล้วก็ 6 บล็อก เป็น rebound เกมรุกไป 7 ครั้ง หลายต่อหลายครั้ง Lakers กำลังจะโดนพลิกเกมนะยิงไม่ค่อยจะลง ท่านเดวิดก็ไปเก็บบอลมา แล้วก็ซ้ำลงไป field goal โดยรวมเจ้าตัวเนี่ยยิง 20 ลง 7 field goal 37%แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าคุณดูในเกมคุณจะเห็นแล้วว่าเวลาเดวิดได้บอลเนี่ยลุม 2 ลุม 3 หมุนเข้าใต้แป้นเจอ 3 คน 4 คน ไม่ใช่งานง่ายที่จะมี field goal ที่ดี แต่ผลงานของท่านผอ.ยอดเยี่ยมมากๆ วันนี้ท่านผอ.คม domantassabonic แบบ อยู่สนิท นี่คือ MVP นี่คือผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกมที่น่าสรรเสริญที่สุดนะจ๊ะ ประเด็นที่ 2 นะครับ คนที่เล่นได้โดดเด่นเนี่ยผมให้ลุงเจมนะ ลุงเจมเป็นประเด็นที่ 2 นะครับ วันนี้lebronjames เนี่ยมี 19 คะแนน 7 assist 6 rebound 1บล็อกด้วย แล้วก็เป็นบล็อกสำคัญด้วย field goal โดยรวมเนี่ย 38% 3 แต้มอาจจะมี 25%นะ ยิง 4 ลง 1 แต่ว่าโมเมนตัมใน quarter ที่ 3 ถ้าใครดูอยู่อ่ะ มันจะมีช่วงที่ลุงตามไปตบอ่ะ ตามไปกดติดแป้นอ่ะโห play นั้นสวยมาก อันนั้นคือหนึ่งใน play ที่ผมมองว่าคน layup อ่ะคนหลุดเข้าไปอ่ะก็คิดว่าไม่ทันแล้วนะ แต่ลุงมาจากไหนไม่รู้โดดไปตบคาแป้นเลย แล้วลุงก็สวนกลับไปวางซ้าย แล้วก็ช่วงปิดเกมวันนี้ลุง perfect game ผมรู้สึกว่า เลบรอนเนี่ย สังเกตนะ เวลาเราบ่นเขาอะเราจะบ่นเขาเล่นไม่ดีอะตอนทริปเยือนเนอะไอตอนที่แบบเป็นทีมเยือนติดกัน road trip อะ มันไม่ค่อยได้พักไง มันแข่งเสร็จกลับมาเปลี่ยนชุดบินต่อแข่งเสร็จอะไรอย่างเงี้ยมันวนแบบ เดินทางแข่งเดินทางแข่ง แต่อย่างเกมเนี้ยเราเห็นแล้วว่าเราแข่งเนี่ยโอ้โหหยุดไปตั้ง 3-4-5 วันน่ะเพราะว่ามันมีNBA ครับมาพักเนะ 2-3 วัน Lakers ก็ได้พักลุงก็ร่างกายสดใสละผมรู้สึกว่า สังขารเป็นเรื่องน่ากลัว ตอนนี้อย่าลืมนะครับว่าอีกไม่กี่วัน ลุงจะอายุ 40 แล้ว จะ 40 แล้ว แต่ลุงยังสามารถทำ 7-8 assist 20 คะแนนเป็นขนมอยู่ใน NBA อยู่ ถ้า back to back อาจจะไม่ไหว แต่ถ้าได้พักเนี่ย ลุงยังร้ายกาจอยู่ วันนี้ผมว่าลุงเนี่ยอยู่ในฟอร์มที่ดีมาก แล้วก็ lebronjames ทำลายสถิติ ลงเล่นมากที่สุดในฤดูกาลปกติ วันนี้ลงไปทั้งหมด 57,470 นาทีนะ แซงหน้าคารีมอับดุลจาบานะจ๊ะ แล้วก็ลุงเนี่ยก็ยังชมไปที่ท่านผอ. แอนโทนีเดวิสด้วยว่าเป็นผู้เล่นที่พิเศษมากอย่ามองข้ามให้โฟกัสเกมรับของเขา เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆ ประเด็นที่3เนี่ยอยากพูดถึงองค์รวมนะครับ วันนี้ชอบเกมรับของเลเกอร์มากแอนโทนีเดวิสเขาได้มีเปรยๆแล้วแหละว่า พวกเขาเนี่ยได้มีการเหมือนช่วงที่มันหายไปแบบ NBA ครับรอบชิงเนี่ยเขาได้มีการไปฝึกซ้อม ได้มีการพูดคุย ได้มีการเวลาลงไปเล่นในเกมเนี่ยมีการให้เสียงบอกกัน มีการพูดคุยกัน แล้วก็มีการฝึกซ้อมเกมรับเพิ่ม มันก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ย เล่นเกมรับได้ดีขึ้น แล้วก็ท่านผอ.เนี่ยได้บอกว่าเพื่อนร่วมทีมเขาเนี่ยเริ่มจะเล่นเกมรับแบบหนักขึ้น โฟกัสชนปะทะหนักกว่าแต่ก่อน เพิ่มระดับความเคี่ยวในเกมเข้าไป การได้ฝึกซ้อมร่วมกัน การได้แก้ไขร่วมกันเนี่ยทำให้เลเกอร์เล่นเกมรับได้ดีมาก วันนี้เขาบังคับให้ Sacramento King turnover ถึง 15 ครั้ง แล้วก็มี 10 บล็อก มี 8 steal แล้ว turnover เนี่ยมันไป turnover ตอนท้ายด้วยซ้ำ ผลงานชิ้นโบแดงสำหรับผมนะ นั่นคือฟอร์มของ dearonFox เขาทำให้ฟ็อกเนี่ยได้ 26 คะแนนก็จริง แต่เขายิง 17 ลง 7 field goal 41% ทำงานไม่สะดวกแล้วก็มี 4 turnover รวมถึง domantassabonic ไม่ง่ายเลยวันนี้ บางช่วงอาจจะมีการแบบ mismatch สลับตัวประกบไปกินตัวเล็กของเลเกอร์ได้ แต่พอเข้าระบบจริงๆแล้ว มันไม่ได้เปรียบทุกทีอ่ะเขาจะตีโซนเลเกอร์แตกกระจุยเลย เขาจะทำให้เลเกอร์เนี่ยเกิดการ mismatch เกิดการมาช่วยมาซ้อนแล้วก็ดีดบอลออก ให้ปีกยิง ปีก Sacramento Kings ยิงสบายมาตลอด แต่ว่าเกมนี้ปีก Sacramento Kings เนี่ยได้ตั้งป้อมโล่งๆ ไม่ได้เยอะมากนัก ผมว่าเกมรับเลเกอร์วันนี้ดีจริงๆ เขาลดซาโบนิตมีแต้มแค่ 18 คะแนน แล้วก็มี 12 rebound 9 assist ผมว่าเกมรับของเลเกอร์วันนี้ยอดเยี่ยมนะครับ นี่คือความรู้สึกของผมใน วันนี้คือเกมรับดีมากๆจริงๆตบมือเลย ชมท่านผอ.ไปแล้ว ชม เลบรอนไปแล้ว คนที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันก็เป็นลูกรักผม Austin Reaves นะ วันนี้ Austin Reaves เนี่ยมี 25 คะแนน มี 5 assist มี 6 rebound มี 2 steal ผมเนี่ยบอกแล้วช่วงที่ตื้อๆผมคิดถึง Austin Reaves วันนี้เราจะเห็นแล้วว่า Austin Reaves เวลามีเขาอยู่อ่ะเขาสามารถถือบอลแบบไว้ใจได้เลย เอาบอลไปถือเลยลูก แล้วเดี๋ยวลูกเนี่ยจะกระชากโมเมนตัมจะ create เกมของลูกเอง วันนี้ Austin Reaves เนี่ย25 คะแนนไม่น้อยนะ แล้ว field goal 50% 3 แต้มกดไป 3 เม็ดยอดเยี่ยมมากๆ ลุยชิมุระก็ตามมาตรฐานนะครับ เล่นเกมรับยิงระยะกลางมี 10 คะแนน 5 rebound 2 assist คอยเล่นเกม fast break ก็ยอดเยี่ยม แม็กคริสตี้เล่นเกมรับอย่างนี้เลย วันนี้ตามเล่นเกมรับ dearonFox ได้ดี แล้วก็ดูมี passion ในเกม ตอนนี้ผมว่าเซตนี้โอเคละยังทรงไม่แตกนะ แม็กคิตตี้มี 8 คะแนนยิง 3 แต้มเป็น 1 เม็ดภาพรวมก็ถือว่าใช้ได้ และจุดสำคัญสุดๆเลยสำหรับเกมวันนี้ ตัวสำรองลงมาใช้การได้ อยากจะพูดอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นฤดูกาล 20 กว่าเกมเพิ่งจะดีนั่นนี้ เกฟวินเซนต์ 12 คะแนน 5 rebound 3 assist มันต้องงี้ แล้วก็ยิง 5 ลง 4 3 แต้ม 4 เม็ดเกฟวินเซนต์นี่แหละที่ผมอยากได้ แล้วก็dlo กดไป 16 คะแนน ลงมาก็มาต่อเกมมี 16 คะแนน แล้วก็ใช้การได้ทันที วันนี้ ผมว่า 7-8 คนเนี่ย มันต้องงี้แหละ ที่เป็น Lakers ที่เราอยากดูนะ เติมวงในอีกสักนิดนึงแคมเรดดิตอาจจะไม่มีแต้มแต่ก็ลงมาเล่นเกมรับคาเนกวันนี้หาเป้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรอ่ะ อันนี้คือประเด็นที่ 5 ของ Lakers นะ ส่วนประเด็นสุดท้ายเนี่ยสำหรับ Sacramento Kings นะวันนี้ทำงานไม่สะดวกเท่าไหร่ Fox มี 26 คะแนน 5 assist Sabonis มี 18 คะแนน 9 assist 12 rebound เกือบ triple double อยู่นะ มาริกมังมี 17 คะแนน คนอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนัก ตอนนี้ J.J. Redick บอกว่าการชนะ J.J. Redick เนี่ยได้บอกว่าการชนะเกมนี้เป็นหนึ่งในเกมที่เขาชอบมากที่สุดในฤดูกาลนี้เลย ชอบการเล่นเกมรับของทีม ชอบการแชร์บทบาทกัน เห็นไหมว่า quarter 1เนี่ยอาจจะเด่น 1-2 คน quarter 2 quarter 3เนี่ยแต้มกระจายกันหมดเลย คนละลูก 2 ลูกลูก 2 ลูก 7 คนเนี่ยยิงกันคนละ 2 ลูกหมดเลย แต้มแชร์กันหมดเลย quarter 2 quarter 3นี่สิ ทีมที่มันดีเนี่ยมันต้องเป็นทีมทรงแบบนี้ หลังจากชัยชนะในเกมนี้นะครับลอสแอนเจลิสเลเกอร์เนี่ยกลับมาอยู่ในอันดับที่ 7 พวกเขาชนะ 15 แพ้ 12 ผลงานดีอย่างต่อเนื่องนะ ชนะ 2 เกมติด แล้วก็มีรูปมีทรง มีเกมรับ มีเกมรุกมีรูปแบบมันต้องงี้ ให้แฟนๆเขาได้ยิ้มบ้าง คือต้นฤดูกาลดีใจ สักพัก10กว่าเกมแม่งแพ้เหมือนจะเป็นคนบ้า กลับมามีเนี่ย แต่จริงๆเนี่ยการกลับมารอบนี้จะรู้สึกดีอย่างหนึ่งคือ มันกลับมาด้วยการเล่นเกมรับ มันไม่ได้กลับมาแบบคนนั้นเล่นดี คนนี้เล่นดี คนนี้โผล่ขึ้นมา มันกลับมาด้วยเกมรับก่อน ถ้าเกมรับไม่เสีย เดี๋ยวอะไรก็ดีเอง บาสเนี่ยไปเริ่มจากเกมรับก่อน เดี๋ยวทุกอย่างมันจะ flow ไปจากตรงนั้นนะ เอาละก็ถือว่าเป็นวันที่แฟนเลเกอร์จะได้ไม่เป็นไบโพล่ามากนักนะ จะได้มีความสุขกับดูบาสบ้าง คิดเห็นอย่างไร คุณมีความสุขไหมในช่วงนี้ คอมเมนต์มานะจ๊ะวันนี้ลาแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย